เปิดคำพูดแรกปูไปรยาฝากถึงนางเอกและรักเก่าหลังเข้าประตูวิวาห์ เรียกได้ว่าก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีเมื่อโน้ตวิเศษทายาทหมื่นหล่อที่ได้เข้าประตูวิวาห์แต่งงานแพทริเซียกู๊ดโดยภาพแรกใน โลกโซเชียลของงานแต่งโน้ตวิเศษแพทริเซียนั้นถูกจัดอย่างเรียบง่ายท่ามกลางครอบครัวทั้งสองอย่างอบอุ่นโดยได้ทำพิธีไทยจีน ทุกอย่างเป็นไปตามฤกษ์โดยงานแต่งงานครั้งนี้ทั้งคู่ก็ได้วันมงคลเลขสวยอย่าง ยี่สิบ ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง อีกด้วยซึ่งทั้งนี้เป็นที่ทราบกันดีว่า ไฮโซโนตนั้น ก่อนที่จะคบหากับนางเอกอย่างแพทริเซียเองเขาก็เคยคบหากับนางเอกสาวตัวท็อปในวงการอย่างปูไปรยาที่ครั้งหนึ่งก็เรียกได้ว่าแฟนๆลุ้น ตำแหน่งคู่สะใภ้สาวชมพู่อารยาเลยทีเดียวด้วยความที่สาวปูเองก็ไปมาหาสู่ครอบครัวนี้จนเรียกได้ว่ามีภาพคู่สนิทสนมกับสาวชมพู่อย่างมาก แต่เมื่อรักถึงมาส่งตันก็จำเป็นต้องจบอย่างไรก็ดีเรื่องราวดังกล่าวก็ผ่านมานานมากแล้ว และดูเหมือนว่าการจบกันของทั้งคู่นั้นจะเป็นการจบที่สวย เพราะล่าสุดปูไปรยานั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้วหลังอดีตคนรักโน้ตวิเศษแต่งงานเลือกแพทริเซียกู๊ดใช้ชีวิตคู่โดยงานนี้โน้ตวิเศษ ได้โพสต์คลิปวิดีโอครั้งแรกหลังเสร็จพิธีแต่งงานพร้อมระบุข้อความว่า ยี่สิบจุดหนึ่งสอง ยี่สิบสอง Officially Married แพทโนโดยปูไปรยาอดีตคนรักเก่า ที่แปรสถานะมาเป็นมิตรภาพที่ดีก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกลางอินสตาแกรมพร้อมแท็กสะใภ้ใหม่อย่างแพทริเซียกู๊ดทันทีว่า congratulations ที่แปลว่ายินดีด้วยเรียกได้ว่าเป็นคำพูดที่ฝากถึงอย่างเรียบง่ายและยินดีกับทั้งคู่มากๆเลยทีเดียวซึ่งโน้ตวิเศษได้เปิดใจว่าเรื่องสินสอดก็ทำทุกอย่างตาม พิธีถูกต้องส่วนมูลค่านั้นพ่อแม่ของแพทไม่เคยมาเรียกร้องอะไรผมรู้สึกว่าการที่แม่เลี้ยงแพทมาได้ขนาดนี้มันเป็นมูลค่าที่ผมไม่สามารถตอบแทนได้อยู่แล้ว ขอบคุณพ่อแม่ที่ยกลูกสาวให้สัญญาว่าจะทำเต็มที่ต้องบอกว่าเห็นแล้วร้องว้าววันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพสินสอดที่แท้จริงแพทริเซียกู๊ด ที่ โน้ตวิเศษใช้สู่ขอสมฐานะสะใภ้หมื่นลอคนเล็กตระกูลดังเบอร์ต้นของประเทศโดยถึงแม้โน้ตวิเศษ นั้นจะไม่เปิดเผยว่าสินสอดเท่าไหร่แต่ คาดว่าทะลุหนึ่งร้อยมิลลิลิตรอย่างแน่นอนเพราะสินสอดเบื้องต้นก็มีแหวนเพชรต่างหูสร้อยคอสร้อยคอมือคอนโดหรูเรือนหอกว่าหกสิบมิลลิลิตรและอีกมากมาย งานนี้ภาพสินสอดในพิธีจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันเลยและหากกดใครอยากติดตามภาพบรรยากาศ ในงานวิวาห์เพิ่มเติมสามารถไปตามกันต่อได้ที่ ไอ จี ของทั้งคู่เลยค่ะ